ไฟบ่ติดเลยติมา
ไปให้เข้ากล่องเลย
เป็นจังใดอ๋อตัวนี้บ่ เอ๊ะกล่องนี่จักปีแล้วเนาะ
จากเดี๋ยวไอพี่แล้วมาเปลี่ยนให้ครับ
แม่นบ่
แมนแมน
ฮอดสองหรือสาม
ประมาณนั้นค่ะ
ยังเรื่องหอนประมาณสองเลยนะครับ
ประมา ณ2 ปี คุ้มเลย คุ้มหรือยัง
ฮะ
คุ้มหรือยัง2 ปี
โอ้ย
เออคุ้มเลยเนาะอันโทรศัพท์เป็นหมื่นก็ซื้อได้เนาะ
แมนครับ
สบายมาก โอ้วันนี้วันหยุดเนาะ
จ้า
ครับวันนี้วันหยุด
อัน
ไอ้เคียงว่าเดี๋ยวถอยมอไซค์ออกให้สักบาท
ครับเพราะเป็นอย่างครับผมเลี้ยงหนูขายน้ำเด้อ
ฮะ
จ้า
เลี้ยงหนูอยู่อันคำไม่แก้วเนี่ย
อ๋อ
หนูพุกอกไผ่พร้อมเด้อ
อ๋อบ่ตัวจักบาท
โลละ250 บาท
อ๋อ
ของแม่แก้ว
คันแม่นหนูสดเลยเฮ็ดให้ล่ะ
เฮ็ดไอ้พร้อมตัวเนาะ
เฮ็ดให้พร้อมโล250
แม่งคันให้ทุบหัวให้อันโลละ220
อ๋อ
เจ้ามาอันเฮ็ดเองลวกเองอัน
ลองจูนให้ผมนำเนี่ยนะครับเพราะว่ามันเบิ่งได้บ่หลายช่องแหม
เบิ่งได้บ่หลายช่องติ
แม่น แต่กี้ใหม่ๆมันก็เบิ่งได้หลายช่องอยู่เอาไปเอามามันก็ตัดไปเรื่อยตัดไปเรื่อยเดี๋ยวบ่กี่ช่อง
แล้วไปเรื่อยบ่ เอ๊ะหมดโปรยังบ่นอฮะ
ยังว่าบ่แน่ใจเด้อป๋า
เนี่ย
แต่ว่าส่วนนี้ก็บ่ค่อยได้เปิดหลายหรอกเพราะว่าเบิ่งแต่โทรศัพท์เนาะ
โทรศัพท์นี่มาแห้งขนาดเลยโทรศัพท์
เบิ่งแต่โทรศัพท์
เดี๋ยววัดสัญญาณก่อนดูได้เท่าไหร่
มีอยู่เนาะครับ
ลองกองใหม่ก่อนดู
นี่ว่ากล้องเก่ามันบ่ติดอยู่นี่ มันซ่อมได้มันซ่อมได้บ่ฮึ
ไฟ บ่เข้าเลยติ
แม่น
มันบ่ควรซ่อมราคาเท่านี้ซ่อมกับซื้อใหม่
บ่
มันต่างกันบ่หลายนะ
พอๆกัน
ซื้อ ของใหม่ได้ประกัน1 ปี ฟรี6 เดือน มันเสียบใส่เลย
เสียงเอา มียังมาแลกเหงาคือเก่าล่ะว่าสิบ่เฮ็ดมันดอก
อืม
บ่มีก็เหงาคือเก่า
แม่มาต้องเปิดทิ้งไว้แล้วก็จิ้มโทรศัพท์คือเก่าเนาะ
แม่น นั่นเด้
ที่ทีวีเดียวกันวะครับ
แม่น
ชึบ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  ทีวีเจ้า ทีวีเจ้า
เปิดทีวีบ่
แม่นครับผมอะแดปเตอร์นี่โอ้เสียบข้างในบ่
อ๋อครับ
โอ้มีระบบข้างในนั่น
มันปลั๊กมันบ่พอ
ครับผมใช้ละรีโมททีวี
รีโมททีวี นี่ครับอันนี้ทีวีอันนี้ รีโมทกล้องนี่มันจะใส่นำกันได้คือเก่าบ่
ใส่นำกันได้คือเก่าครับผมกันยังใหม่อยู่ ฟึบ
โอ้ไปหาร้านแล้ว
อืม การเชื่อมต่อ โอเค น่าสิเป็นแค่กล้องเหรอวะ โอ้รีโมทเพิ่น ยังใหม่ตลอดเนาะอันนี้ของใหม่เด้อตัวนี้
อ๋อ
ของใหม่
จะเอาของเก่าก็ใส่ได้คือกันแม่นบ่
ใช้ได้คือเก่าครับผม
อ๋อ
กันไปแถวพุ่นอันมะเขืออันรอบสวนผมเก็บได้เลยเด้อ
ไปยังว่าใช้เขาไม่แก้วนะ
แม่นอันตลาดพญายพอดรู้จักบ่ฮะ
โอ้ยบ่เคยไปทางไหนจ้าเทียป่า หม่องไหนน้อนี่น้อข้างผู้ไส้บ่
<laughs> ครับผู้ไส้ ผู้ไส้น้องตะสน
ติดทางใหญ่เลยบ่ติด
ติดทางไงเลยครับผม
หม่องโรงเรียนบ่หรือจังไดหม่องไหน
เอ้ยรู้จักโรงเรียนหอยไข่เน่าบ่
ไม่น้องบ่รู้จักครับ
รู้จักบ่อขยะเขาบ่
บ่ขยะรู้จักอยู่ครับ
เออนั่นแหละพอรุดบ่อขยะมากันนั่นน่ะเขาเอิ้นแปลงเก่าแล้ว
อ๋อ เลยโค้งหักศอกไปน่ะนะ
ครับผม แม่นั่นเด็กตลาดพญายพดนั่นเอง
อ๋อ
ครับ
มาสายอยู่ข้างตลาดเลยบ่
อันบ่แม่นผมอยู่อันมองสวนนี้สวนแปลงเก่าอันทักติดกับอันบ่อขยะเขาล่ะติดกันเลย
อ๋อ
ได้ที่ตรงนั้นสองงาน
ซื้อเอาบ่ป๋า
แม่น
ป๋า
สองงานมัน 800,000 กว่าบาท
ซื้อหลายปานใด 800,000 เลย
ผ่อนเขา
อ๋อ
3 ปี เลยเลี้ยงปลาเลี้ยงหนู
บ่
งานหนึ่งอีกงานหนึ่งอัน ปลูกบักฮุง
โอ้โห
ทุเรียนเกิดอยู่ต้นหนึ่ง
อ๋อ ใหญ่ๆหรอบ่
ใหญ่แล้วท่วมนะ
เอาบ่
ท่วมหัวแล้ว
โอ้ยสิได้
แล้วสิได้แค่ดูใบหรือว่าสิได้ หมากมัน
เพิ่น
ต้องรุ่นเนี่ย
ก็เจ้าเฮ็ดก็เจ้าก็คือได้อยู่ผมเบิ่งในคลิปนี่หยังก็เจ้ายังเฮ็ดได้
ยังว่ามันใหญ่อยู่เดี๋ยวถ้าเบิ่ง มันสิ
มันสิเป็นจังได
ได้การมันสิได้หมากบ่สิบ่ใจแค่ดูใบอย่างเดียวมันก็บ่ได้
จังเจ้าว่าแต่งดน้ำดอกจังสิมีว่าซั่นเพิ่นว่าซั่นเนาะ
แม่นบ่ ระบบแบบนั้นดิ
หรือจั่งใดบุนี่อันนี้ก็บ่รู้คือกัน เพิ่นว่างดน้ำให้ใบมันเฉาพุ่น
อืม
บัดนี้มันสิเกิดดอกแล้วก็จะอัดน้ำใหม่เพิ่นว่าดอกว่าเห็นในคลิปในหยังเพิ่นว่าดอกอันนี้ผมก็บ่รู้คือกันดอก
อืม บ่ โอ้นี่คิดดิ อืม
เห็นเขาเจ้าว่าซั่น อ๋อคันแวะไปทางนั้นเดี๋ยวสิเก็บอยู่ดอกบ่แพงดอกว่าติ
ไงปัก โอ้ยพวกผักบุ้งอะไรอย่างเนี่ยผักบุ้งมันขึ้นในบ่อป่าเนาะ ผักบุ้งหลายขนาดแล้วผักบุ้ง
อ๋อ
มื้อนี้วันที่9เนาะ
แม่นแม่นครับ
9 6 7
บ้านก็สิเฮ็ดอยู่หั้นเลยแม่นบ่ครับ
บ้านผมอยู่นี่คือ
อ๋อในเครือสหพัฒน์พู้นจั่งไป
อยู่นี่ให้กล้องเป็นคนเบิ่งให้
โอ้ให้กองเป็นคนเบิ่งให้เราก็สิมารดน้ำรดหยังคือเก่า
ครับผม เออคนผมมีระบบน้ำเด้อ่ะจบขบวนการน่าจะกล่องเสียนะตัวนี้สวัสดีครับ